นี่คือภาคใหม่ของ Minecraft ปะโอ้โห ดูสิ โอ้โห ดูทะเล ดูทราย โอ้โห ว่านะ อ่ะ เออ เออ ก็ต้นไม้ทับเจ็บด้วยนะครับ โอ้โห พิษ พิษ โอ้ย โอ้ยลอย ลอย โอ้ยลอย มันปาระเบิดเหรอ เฮ้ย อย่าปานะเว้ย เห็นไหมมันเดี่ยงอ่ะ โอ้มันเดี่ยง มันต้องวางให้แบบสมมาตราด้วยนะ เพราะว่าเกมมันเสมียนเหลือเกินเสมียนจริงเหลือเกินอะ <laughs> สวัสดีครับ วันนี้พี่สาวจะพามาในเกม Lay of the Land โอ้เอามือไปตีไม่ได้ อันนี้คือเราไม่สามารถตีต้นไม้ด้วยมือเปล่าได้ เราจะต้องไปเก็บ ตามทางก่อนนะ เนี่ยกดเมาส์จี้ไปนะครับ มันจะมีพวกตัวไม้ เนี่ย อันนี้คือ flint ใช่ไหมกด F กด F เก็บของ วิธีการ craft กด Tab มันมี crafting ตรงนี้ General ก็คือสิ่งที่เราเนี่ยมันมันสมมติว่าเราอยากได้ torch อยากได้ stick อย่างเงี้ย เรา craft มาได้จากสิ่งของพวกนี้ครับ เราดูว่าเราต้องใช้อะไรในการ craft อย่างตัวนี้ fiber fiber มันบอกว่าอยู่ตรงข้างแม่น้ำฉะนั้นเราจะไปดูดิ อ่ะอยู่นี่ กด F จี้ไปนะครับ ถ้ามันเก็บได้มันจะขึ้นว่ามันคืออะไร pick up plant fiber เห็นปะด้านขวาล่าง อ่ะ เราเก็บมาก่อนนะ เราเก็บไฟเบอร์มาก่อนปึ๊บ เราขึ้นมา เราจะไม่สามารถตีต้นไม้ด้วยมือเปล่าได้ ฉะนั้นเราต้อง craft อุปกรณ์ขึ้นมาก่อน อ่ะ กด Tab back กลับ เราจะใช้อาวุธ เราจะใช้ เราอันดับแรกเดี๋ยวเราเอา flint axe ไปใช้ก่อน มันจะใช้ stick หนึ่ง flint สอง เชือกหนึ่ง เราต้องใช้เชือกใช่ป่ะ แล้วก็ตรงเนี้ย general มันบอกว่าเชือก craft ได้จากตัวไฟเบอร์ วิธีการ craft คือกดคลิกขวาเอามาหนึ่งอันก่อนวางตรงพื้นนะครับ เห็นไหมตรงพื้นวางปุ๊บหนึ่งอัน เอาเก็บ แล้วก็กดชี้เมาส์ไปที่ตรงนี้ ชี้เมาส์ไปที่ไฟเบอร์นะ มันจะขึ้นให้กดเห็นไหม มันจะขึ้นคำว่า R แล้วก็ crafting แล้วกด R จากนั้นมันจะให้เลือกว่าจะ craft เป็น paper เป็นกระดาษ หรือว่าเราจะ craft เป็นเชือก ฉะนั้นเรา craft เป็นเชือกมาก่อน จากนั้นเรามาที่ ตัวนี้เราจะ craft flint axe เนาะ เราก็เอา stick มาหนึ่ง เอาฟินมาสองหนึ่งวางหนึ่งวางสอง แล้วก็เอาเชือกมาหนึ่งปึ๊บกด R อ่ะระบบการ craft จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วเราก็เลือกว่าเราจะ craft อันไหนมันจะคล้ายๆกันการ craft จะคล้ายๆกันปึ๊บโอเคได้ปึ๊บเรากด กดเก็บอ่ะได้มาแล้วเราจะดูว่า แล้วก็ในการตีต้นไม้มันจะ ทุบทุบทุบ ทุบอย่างนี้ปึ๊บ อ่ะ แล้วมันจะล้มไปหมดเลยนะเนี่ยต้นไม้คือมันจะล้มไปอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้มันมีดอกข้างบนมาเลยแบบเหมือนมันค้ำนะจริงๆแล้วมันจะล้มไปตามกฎฟิสิกส์เลยครับเป็นไปล้มไปตามแรงโน้มถ่วงเลยนะ อ่ะ เออเออก็ต้นไม้ทับเจ็บด้วยนะครับอันนี้พี่เพิ่งรู้เหมือนกัน <laughs> อ่ะ เราได้ โอ้ย นี่มันจะล้มอย่างนี้ปึ๊บโอเคเกือบตุยเราเก็บไม้ไว้ก่อนเพราะว่าเราคงจะต้องไปสร้างบ้าน เนี่ยเอาไม้มา craft เป็น stick ได้นะคะถ้าเราขี้เกียจเดินไปเก็บ stick เอาไม้วางไว้อย่างนี้กด R วางดิอ่ะกด R นี่ เราจะเลือก craft เป็น oak plank หรือเราจะเลือก craft ให้มันเป็น stick ก็ได้อ่ะสมมติว่า craft เป็น oak plank เอาไปสร้างบ้านคือเราจะต้องเริ่มมาจากการที่เรามีตัวนี้ก่อน oak plank มันถึงจะ craft พวกเฟอร์นิเจอร์ได้นะเรามี oak plank เยอะมากเรารู้ว่าเราสามารถ craft อะไรได้บ้าง นี่โหมดเข้ามาในเฟอร์นิเจอร์นะคะมันจะมีว่าเออมันต้องใช้อะไรบ้างนู่นนี่นั่นนะโซฟงโซฟาอะไรอย่างเงี้ยเราจำเป็นที่จะต้องเก็บพวกอย่างนี้ก่อนนะครับพวกไฟเบอร์เอาไว้ไปทำอาวุธก่อนนะ เอาไว้ทำเชือก ฟินนี่อยู่ตามทางเลยนะครับ คล้ายๆก้อนอึหมานิดหน่อยเก็บที่จะพักตรงนี้ในการ craft ของอ่ะ มันหลักๆมันจะมีนี่แหละ มี flint เอาลงไปเยอะๆก็ได้ครับแล้วก็ค่อย craft ทีเดียว เราก็กด R นะอ่ะเราจะเอาไหนบ้างเรากดเลือกเอาเลยเตรียมอุปกรณ์ไว้สู้รบด้วยนะคะเพราะว่ามันอาจจะมีตัวที่ต้องการที่จะทำร้ายเรา อ่ะไปตีไม้มาก่อนนะ ระวังมันทับหัวแตกเออตุย <laughs> พูดยังไม่ทันขาดคำ แต่ของยังไม่ตกนะของไม่ตกมันเป็นที่มันเป็นเกมที่เพิ่งพัฒนามาใหม่ครับมันจะยังอาจจะยังไม่เต็มระบบแล้วก็อาจจะยังไม่ครบทุกอย่างแต่เราก็สามารถเข้ามาสำรวจ world แล้วก็มาสู้มอนดูดิมันจะมีพวกปราสาทปราสาทตรงนั้นอะเรายังไม่ไปเลยเนี่ยเราไม่สามารถใช้มือตีได้นะครับเราจะต้องเอาอาวุธ ตีมันนะ เออแล้วมันตีกันเอง <laughs> มันตีกันเองเรียบร้อยเราต้องตีธนูก่อนนะเพื่อน อ่ะเรียบร้อยโอ้ อันนี้เจอบ้านหนึ่งหลัง เราอาจจะไม่ต้องสร้างบ้านเองไหม แต่เราสามารถเดี๋ยวจะพาสร้างบ้านเองอยู่นะ แต่ว่าเรามาสำรวจก่อนว่า โอ้ มีคนอยู่ มีคนอยู่ ตีมัน ตีมันเรายึดปราสาท ตีมันเรายึดปราสาท โอ้มันตีแรงมาก มันตีแรงมาก โอ้พี่ไม่ไหววะ เดี๋ยวนะ โอ้มันตีแรงอะ เพื่อนต้องรอ ต้องรอพี่ฮิวก่อนนะ พี่ถึงเข้าไปตีอีกตัวได้ ต้องรอฮิวก่อนนะ โอ้มันตีแรงมากเลยอะ อาวุธเราอาจจะยังไม่แข็งแกร่งพอ ฉะนั้นเราต้องมีสติ เอา hammer ไปตีดิ โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ย ตุย ปั๊บ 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 ตุย ตุย ล่วง มันล่วง ที่นี่เป็นของเรา อ่า เราสามารถจุบแจงของไปได้ จริงๆอ่ะ เรามาอีก เอ้ย มันมีตัวอื่น มันมีตัวอื่น รอตีมันเลย ไอตัวนี้แหละ ตีพี่ตาย ไอดีแหละ ไอดีแหละ โอ้ย ตีมาทีละสิบ ตีพี่ทีเท่าไหร่วะเนี่ย มาตุยแล้วเพื่อน จบ อ่า โอ้ย ได้ของดีมา เอานี่ละกัน โล่ พี่ควรจะมีโล่นะจริงๆแล้ว เนี่ย มีตรงมีเตียงด้วยอะ แล้วนอนได้ไหม กด F save เตียงตรงนี้ โอเค home set แล้ว นี่คือบ้านของฉันที่ไม่ใช่บ้านฉัน มัน มันจะมีตัวอยู่ไหมเนี่ย อ๋อ อ่า มีของอีก โอเค อุ้ยเนี่ยไป copper pad โอเค เราสามารถขโมยของไว้ไปสำหรับตั้งบ้านตัวเองได้นะ เออ เราเก็บไปเตียงหนึ่งก็ได้เพื่อน เก็บไอ้โต๊ะนี้ไปด้วย อุ้ยที่ทำอาหารเนาะ เอาเราไปด้วย เราไปด้วยที่ทำอาหาร เมืองมันสวยมันดูดีนะ ต้องตีกับอีนี่อีกละ เออ มีอีกเหรอ ไป ตัวเดียว ไม่ได้ เปิด เปิดก่อนได้ปูด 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 โอ้โห มัน มัน โอ้โห มันตีเจ็บมากเลย ตีเจ็บเกินอ่ะ นี่ไง เราไปแทนอันเก่าของเรา เราควรใช้ค้อนทุบดูไหม มันได้อะไรอ่ะ อ๋อ อย่าทุบ นี่ไง กด Q แล้วก็กด Q แล้วก็กดเลือกนะครับ ว่าจะเอาอะไรมือ มือซ้าย แล้วเวลาใช้ กด คลิกขวา คลิกขวากัน คลิกซ้ายตี เดี๋ยวพี่สร้างบ้านตรงนี้ก่อน พี่จะได้ save save จุดนี้ไว้ อันนี้เอาบล็อกมาวางไว้อย่างนี้นะครับ จะสร้างปุ๊บกดซ้าย คลิก คลิก อ่ะ บ้านฉันจะเสร็จง่ายไหมเนี่ย อ่ะ มันลากไปอย่างนี้ได้ ปึ๊บ อ่ะ มันลากอย่างนี้ได้เพื่อน มันลากอย่างนี้ได้ ปึ๊บ กดคลิกซ้ายรอบหนึ่ง กดลากได้ อ๋อ มันลากใส่พื้นที่อย่างนี้ได้ด้วย เป็นอย่างนี้เลยเพื่อน อ่ะ อ๋อ สร้างง่ายขึ้น โอเค สร้างง่ายอยู่นะ ไม้ไม่พอ คุณนะ เอาจริง มันจะหนาวหน่อยนะวันนี้ โรเทตกด X โอเค เอียงให้มาทางนี้แล้วกัน อย่างน้อยมีเตียงนะเพื่อนไว้อุ่นใจ มันเป็นเศษอย่างเงี้ยเก็บได้เลยนะครับ เป็นเศษเล็กๆอ่ะ เนี่ยถ้ามันขึ้นรูปมือแล้วเราเก็บได้เลยไม่ต้องไปตีต่อก็ได้ อุ้ยมันมีให้เล่นเยอะเลยอ่ะ มันสร้างแบบเป็นแบบเป็นทรงได้เลยเป็นโคนแบบนี้ เราจะทำเป็นแบบนี้ก็ได้ ลองดูดิ ว้าว นี่หรอ อุ้ย เออ มันสร้างเป็นทรงแบบ มัน มันเล่นได้หลายอย่างนะ มันเล่นได้หลายอย่างมากเลย ถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะให้มันใหญ่กว่านี้หรอ ปรับขนาดได้ เป็นวงอย่างนี้ได้เลย อ่ะ วิธีสร้างนะครับ แล้วก็กด E นะ แล้วก็เวลาจะวางอ่ะ หาพื้นที่วางดู ลองหาพื้นที่วาง มันจะใช้ ถ้ามัน มันจะใช้เท่าไหร่มันจะบอกนะ ว่ามันจะใช้เนี่ย สามหมื่น เยอะเกิน เราไม่มีพอ เรามีเท่าไหร่ตะกี้ เรามีแค่ สองหมื่น ใช่ไหม สร้างแค่นี้ลองดูนะ มันจะคำนวณให้นะครับ ถ้าเราจะเอาขนาดเล็กขนาดเนี่ย แบบสูงเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่ อ่า กว้างเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะคำนวณว่าเราต้องใช้ไม้ทั้งหมดกี่ชิ้น อ่ะ สมมติเป็นอย่างงี้ ปึ๊บ ที่วาง นี่ อ่า มันมีแบบสร้างแบบกวงปะ มันมีอะไรให้เล่นเยอะอยู่นะ น่าจะเป็นในนี้นะ อาจจะเป็น half อ่า นี่ไงมันมีจุดกวงข้างใน ก็คือเรา เราบอกมันเลยว่าข้างในอ่ะ ให้มันมีโบโบตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วเขาจะ ปึ๊บ มันก็คำนวณมาให้ ปึ๊บ นี่ นี่แล้วมันจะเป็นรูอย่างงี้ เฮ้ย แล้วพี่มาทำบล็อกอะไรวะเนี่ย เนี่ย อ๋อ เฮ้ย มันสร้างบ้านได้แบบ มันสร้างได้ ได้ ได้แบบ expert เหมือนกันนะ คือมันไม่ต้องเสียเวลาเยอะมาก มันมีวิธี มันมีให้เล่นเยอะเลยอะ อ๋อ นี่ไงได้แล้ว โอเค อันนี้เข้าไปได้ยัง ต้องต่ออีก อ่า อันนี้เข้ามาได้แล้ว โอเค ปิดข้างบนเรียบร้อย เดี๋ยวดูดิ <laughs> ว่าทรงอะไรเนี่ย <laughs> มัน เอ๊ะ มันคือทรงอะไรอะ <laughs> เฮ้ย พี่แค่จะปิดข้างบนอะ <laughs> พี่แค่จะปิดข้างบนเลย ไม่กะว่าคืออะไรวะเนี่ย เออ มันก็เป็นรูปทรงที่น่ารักอะ ว่างั้นปะ เราติดตาให้มันตรงเนี้ย ปึ๊บ ติดตามันตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงานติดตามันตรงนี้ ปึ๊บ โอเค น่ารักปะล่ะ เหมือนหมีโคอาล่าแบร์ อ่ะ โอเค ดูเก๋ดูเลิศ ตาเขหรือยังไง มันเบี้ยวอ่ะ แต่มันก็ได้อยู่ อ่ะ โอเค มีพื้นแล้ว <laughs> โอ้ย ฉันจะว่า เออ เนาะ เออ อุ้ย ลืมมันออกข้างบ้านปะเนี่ย มันออกมาอีกแล้ว เออ มันออกมาอีกแล้ว แล้วฉันจะทำยังไงให้มันเท่ากันหรอ เออ อ่า อุ้ย บ้านเสร็จแล้ว โอเค เตียงไว้ตรงนี้ โอเค เห็นไหม มันเดี่ยงอ่ะ โต๊ะมันเดี่ยง มันต้องวางให้แบบสมมาตราด้วยนะ เพราะว่าเกมมันเสมียนเหลือเกิน เสมียนจริงเหลือเกิน อ่ะ เรียบร้อยครับ episode นี้ลาไปกับบ้านทรงแปลกๆของเรา มันมีอะไรทำอีกน่าจะเยอะอยู่นะ มันมีการแบบ มันมีแบบพวกปราสาทให้สำรวจ นอกจากจะเป็นถ้ำแล้วก็มีปราสาทให้สำรวจนะครับ แล้วก็มีเนี่ยเต็มเลย มีมอนให้ตี ไม่แน่ใจว่า co-op ได้หรือเปล่า แต่ว่ามาเล่นคนเดียวสำรวจคนเดียวก็สนุกนะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ใครที่อยากจะให้พี่แจ๋วมาสอนวิธีการดาวน์โหลดเข้าเกม สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวพี่แจ๋วจะมาทำคลิปสอนดาวน์โหลดให้นะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่เข้า Steam นะครับ เกมจะเข้า Steam ในเร็วๆนี้ แต่เราไม่แน่ใจว่าจะอีกนานแค่ไหน บ๊ายบาย